กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีมีมากมายหลากหลายอย่างหลากหลายชนิด ทั้งดีด สี ตี เป่า ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันว่าเห็นเครื่องดนตรี แต่ว่าไม่ได้จับไม่ได้แตะต้อง ไม่ได้เล่นเครื่องดนตรี คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะได้รับชื่อเสียง และจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ตัวคุณนั้นกำลังทำอยู่ แต่คุณจะไม่มีโชคลาภเข้ามาครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นเครื่องดนตรี ได้แก่ 76 78 88 386 688 765 877